ร้านสยามอาช็อปร้านขาย Robux แบบกลุ่ม rate ห้าตอนนี้นะครับแล้วก็แบบ ไอ ดี พัท rate สี่ถึงเจ็ดจุดห้าเปิดใช้บริการทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับสามารถติดต่อได้ที่ลิงก์บริการใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผม
ร้าน เอ อาร์ ซี Shop ร้านขาย Robux แบบกลุ่ม rate ห้าสามารถซื้อได้ที่ลิงก์บริการใต้ล่างคลิปนี้ด้วยนะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้อยู่ผมอีกแล้วเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับเต้ย CH นะครับผมก็วันนี้นะครับเราจะมาจัดอันดับสิบอันดับ Arsenal ปืนที่โคตรจะหัวร้อนแล้วกันนะครับผมก็เอาเป็นว่าถ้าใครอยากให้พี่ทำคลิปแบบนี้พี่ขอห้าร้อยไลค์นะครับก็คือมันใช้เวลาในการทำคลิปนานมากนะครับน้องชายก็ไม่รู้ว่าผลตอบรับจะดีมากขนาดไหนงั้นก็ใครอยากดูกันแล้วใช่ไหมครับว่าอันดับที่สิบเนี่ยจะเป็นปืนอะไรที่โคตรจะหัวร้อนนะครับมันก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับโอ้โหบอกเลยว่าต้องมีที่คนแบบคิดในใจแน่นอนครับผมมันก็ไปดูกันเลยครับน้องชายอันดับที่สิบนะครับผมได้เกี่ยวกับปืน Little Tom นะครับอ่านถูกอ่านผิดกูไม่รู้เหมือนกันนะน้องชายก็จะอันดับครั้งนี้นะครับก็มีจากความคิดเห็นพี่ส่วนตัวล้วนๆเลยนะครับถ้าใครไม่ชอบพี่ขอโทษจริงๆนะแต่ว่าพี่จะอันดับมาทั้งหมดสิบอันดับปืนที่โคตรจะหัวร้อนเวลาเราได้มาครับต้องถามว่าพี่ครับทำไมปืนนี้มันถึงหัวร้อนครับพี่เมื่อทุกคนมึงดูนะแม็กมันมีแค่กี่แม็กเองครับผมมีแค่มันเท่าไหร่อะแปดหรือเจ็ดถ้าไม่รู้อะแต่ที่รู้ damage อะคือมันสามสิบนะครับถ้าเรายิงไม่โดนหรือว่าเรายิงพลาดอะคือก็ต้อง reload ใหม่ก็คือมันยิงมันก็ไม่ค่อยหัวร้อนแต่มันก็ยากสำหรับคนที่แบบเขาไม่ค่อยเก่งมากนะครับผมมันก็โอเคอันนี้คืออันดับที่สิบนะครับผมสำหรับปืน Little Tom นะครับผมมันก็ไปดูอันดับที่เก้ากันเลยครับผมน้องชาย อันดับที่เก้านะผมก็ยกให้เป็น Snowball เลยแล้วกันนะครับทุกคนก็บอกได้เลยนะครับว่า damage นี่โหสี่สิบห้านะครับถ้าเรายิงไม่โดนก็จะเป็นเหมือนในคลิปครับผมนี่ครับเห็นไหมยิงไม่โดน <laughs> ปาไม่โดนปาไม่โดนโอ้แตกเรียบร้อยครับทุกคนก็เอาว่าปืนมันก็ค่อนข้างจะหัวร้อนนิดนึงแล้วกันนะครับเพราะว่ามัน damage สี่สิบห้านะครับแต่ว่าถ้าใครยิงโดนแม่นๆก็ไม่เป็นไรครับผมก็มันก็โดนอ่ะก็ก็ก็ได้ปืนใหม่แต่นี้สำหรับคนที่แบบไม่เก่งมากนะครับก็ถือว่าหัวร้อนในระดับเก้าเลยนะครับผมก็แต่ผมก็ชิวๆนะครับผมก็ไม่ได้อะไรมากมายแต่ก็ Snowball ขอให้ยกเป็นอันดับเก้าแล้วกันนะผมงั้นก็โอเคไปดูอันดับที่แปดกันได้เลยครับน้องชาย โอเคครับต่อไปอันดับที่แปดนะครับผม Ice Star นะผมรู้ว่าแปลว่าง่ายก็คือดาวน้ำแข็งหรือว่าดาวกระจายน้ำแข็งนั่นเองนะครับผมถามว่าทำไมมาถึงอยู่อันดับหัวร้อนอันดับที่แปดนะเพราะว่ามันมันคือเรากดคลิกหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะเป็นสามจังหวะนะครับผมแล้วก็สามจังหวะเนี่ยมันจะทีละสามสิบนะครับก็ถึงเราได้รอบหนึ่งนะครับมันก็ได้แค่เก้าสิบ damage นั่นเองนะครับผมก็คือมันไม่ตายนะแต่ว่าถ้ามีคนช่วยก็ตายเหมือนกันนะครับผมก็เป็นว่าก็หัวร้อนนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ยากอะไรมากมายครับผมก็เห็นไหมก็ดูผมก็คาดได้ก็ชิวๆไปแล้วกันโอเคประมาณนี้ครับผมสำหรับอันที่แปดนะไปดูอันดับที่เจ็ดกันเลยครับผมน้องชาย ต่อไปอันดับที่เจ็ดนะครับผมก็คือปืน อาร์ พี จี นะถามพี่ครับมันก็ไม่ได้เล่นยากเลยนะครับพี่แต่ผมที่บอกเลยนะคนที่แบบว่าไม่ได้โหดหรือว่าไม่ได้เก่งอะไรแบบลอยไม่ค่อยเป็นอะไรเงี้ยก็คือนัดเดียวเนี่ยเลือดเหลือเก้าสิบเจ็ดนะครับก็คือเลือดมาเหลือสามก็ง่ายๆถ้าไม่มีคนช่วยเราต้องยิงสองนัดให้ตายนะครับหรือว่าถ้าไปเข้าไปใกล้ก็อาจจะตายหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะแต่ว่าถ้าไปอยู่ไกลๆยิงอ่ะมันได้แค่เก้าสิบเจ็ดนะครับผมก็เป็นว่ามันไม่ตายนะครับก็คือหัวร้อนนิดหน่อยนะครับแต่ว่าแต่อันดับที่หกนี่บอกเลยว่าต้องหัวร้อนแน่นอนนะครับผมอันดับที่เจ็ดก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะก็คือเป็นความคิดเห็นของพี่ส่วนตัวนะผมก็อันที่เจ็ดคือ อาร์ พี จี นั่นแหละเนาะเออเพราะมันนัดเดียวไม่ตายเหลือเก้าสิบเจ็ดอ่ะมันหัวร้อนตรงนี้แหละคือมันไม่ตายเลยเหลือเหลือเหลือทำไมวะเก้าสิบเหลือสามอ่ะเอองั้นก็ไปดูอันที่หกเลยครับผมน้องชาย อันดับที่หกนะครับก็คือปืน แซด แปดสิบ นะครับผมก็คือปืนพกอันนี้ผมเป็นพกเลเซอร์แล้วทุกคนทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะสำหรับปืนนี้เพราะว่าผมบอกเลยนะว่ามันเป็นปืนที่แบบว่าโอ้ my god มากครับทุกคนมันเป็นปืนที่แบบ damage ไม่ค่อยจะแรงนะผม damage อยู่ที่ยี่สิบสี่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผมก็เอาเป็นว่ามันมีทั้งหมดสิบนัดนะครับผมคือมันต้องยิงให้โดนอ่ะแล้ว damage แค่ยี่สิบสี่ก็เอาเป็นว่าแค่ยิงโดนมันก็ยากแล้วนะครับผมแต่ถ้าใครโหดจริงก็มันก็ได้แหละแต่มันก็ผมว่ามันก็หัวร้อนในระดับหนึ่งนะสำหรับปืน แซด แปดสิบ ก็ใครที่คิดว่าปืนไหนหัวร้อนสำหรับทุกคนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะว่าพี่ครับปืนนี้แหละผมว่าผมหัวร้อนสุดแล้วสำหรับปืนอันดับนี้ดูนั้นก็บอกผมได้นะทุกคนโอเคต่อไปอันดับที่ห้าผมมันก็ไปดูอันดับที่ห้าได้เลยครับน้องชาย ต่อไปอันดับห้าผมสำหรับปืน ดี บี อะไรไม่รู้อ่านไม่ออกนะครับผมก็ปืนนี้ทุกคนน่าจะรู้จักกันนะครับมันน่าจะโหดร้อนนิดนึงสำหรับคนที่แบบว่ารู้ว่าเล่นเกม Arsenal มานานน่าจะรู้ว่าเพราะว่ามันยิงยากขนาดไหนนะมันไม่รู้ว่าทำไมมันถึงยิงยากขนาดนั้นนะแต่ว่าเวลาซูมก็ปกตินะแต่ว่าเวลาเราไม่ซูมมันยิงยากจริงๆนะดูเห็นไหมผมซูมเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมก็ก็เก่งเกินนะครับน้องๆโอเคผมก็ประมาณนี้ปืนนี้ก็หัวร้อนอยู่ในระดับห้าเลยนะครับน้องชายโอเคต่อไปงั้นเราไปดูอันดับที่สี่เลยดีกว่านะว่าจะเป็นปืนอะไรกันนะครับผมน้องชายโอเคครับผมโอเคผมต่อไปเป็นอันดับที่สี่นะครับน้องชายก็คืออะไรไม่รู้อ่านว่าเลยว่าผมอ่านไม่ออกครับผมก็คือเป็นปืนที่แบบยิงอะไรไม่รู้ออกมาสามลูกครับผม damage ก็สี่สิบห้าผมก็ทั้งหมดสามนัดนะถึงจะตายนะผมแต่ว่าก็มีบางครั้งอาจจะเป็นนัดเดียวมาแต่แค่หกสิบนะผมก็เป็นอะไรที่โคตรจะหัวร้อนมากๆสำหรับปืนนี้ผมก็เล่นแล้วผมก็ยังหัวร้อนเลยนะบางครั้งถ้ามันจังหวะไม่โอเคก็คือมันไม่โดนเลยนะครับผมแต่ถ้ามันจังหวะดีก็ก็ก็ถือว่ารอดไปนะครับผมน้องชายก็สำหรับปืนนี้ damage คือแบบมันมันมันกวนหรือเปล่าคือต้องโดนทุกดอกนะผมแต่ถ้ามีคนช่วยก็ดีไปนะผมก็อาศัยคนช่วยนะคนไหนที่แบบ แบบไม่ไหวจริงก็ยิงนัดยิงแล้วก็ยิงอีกคนต่อแล้วให้คนอื่นยิงยิงยิงซ้ำให้ให้มันตายแล้วเราก็จะได้ kill มานะผมน้องชายก็วันนี้สำหรับอันดับที่สี่ก็ผมบอกเลยว่าปืนนี้ก็ค่อนข้างที่จะหัวร้อนนิดนึงไม่หัวร้อนนิดแต่ผมว่าหัวร้อนเยอะครับสำหรับปืนไอ้เนี่ยคือมันเล่นมันเล่นสำหรับผมว่ามันก็เล่นยากพอประมาณนะเพราะว่ามันต้องยิงลงเหมือน อาร์ พี จี เลยนะครับแต่ว่ามันต้องสามนัดเลยนะกว่าจะตายแล้วมันต้องเรียงแต่ก็ถ้าถ้าเก่งจริงทุกคนก็ต้องทำได้นะผมก็เป็นกำลังใจให้ผมน้องชายฝึกเยอะๆครับผมมันก็อันนี้คืออันดับที่อันดับที่สี่ใช่ไหมโอเคต่อไปอันดับที่สามเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะว่ามันจะเป็นปืนอะไรครับน้องชายก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้ถึงห้าร้อยไลค์ด้วยนะครับจะได้กลับมาทำคลิปจากอันดับใหม่นะครับน้องชายโอเคครับผมโอเคผมต่อไปอันดับที่สามนะครับก็คือ spellbook นะครับน้องชายก็เรียกได้ว่าเป็นเป็นสมุดนะครับสมุดไฟที่คนน่าจะรู้จักกันดีๆนะครับผมก็คือมันน่าที่จะหัวร้อนมากๆนะสำหรับไอ้ปืนไฟอันนี้นะครับผมก็คือ damage ที่ยิงไปมันจะเป็น damage ต่อเนื่องครับผม damage แรกคือสี่สิบมันก็จะต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะแต่ว่าถ้าเรายิงโดนสองครั้งก็คือตายเลยนะครับผมก็คือมึงคิดดูนะมึงก็จะยิงโดนคือมันยิงยากมากสำหรับไอ้ spellbook เนี่ยคือถ้าใครเก่งจริงๆก็ก็มันก็ยิงโดนแหละแต่ผมว่ามันหัวร้อนตอนที่แบบก่อนมันจะเปิดสมุดรุ่นนี้นั่นเปิดสมุดแล้วยิงแบบยิงแจ๊ะแจ๊ะโอ้โหทุกคนมึงมึงเข้าใจว่ามันช้าไหมครับผมน้องชายก็เอาเป็นว่าผมว่าอันเนี้ยหัวร้อนจริงนะสำหรับไอ้ปืนสำหรับไอ้สมุดไอ้สมุดเวทไอ้ spellbook อะไรเนี่ยคือมันค่อนข้างที่จะเล่นยากนะสำหรับใครที่แบบไม่ค่อยเล่น Arsenal บ่อยแบบฝึกอะไรเงี้ยก็ผมว่าแนะนำว่าปืนเนี้ยอันดับที่สามก็ถือว่ายากแล้วนะครับแต่ว่าทุกคนลองทายดูนะครับสำหรับอันดับที่สองแล้วก็อันดับที่หนึ่งจะเป็นปืนอะไรก็ลองทายครับมีสองอย่างที่คนน่าจะรู้ว่าพี่ยังไม่ได้เอามาน่าจะรู้แหละโอเคก็ไปดูเลยดีกว่านะครับว่าอันดับที่สองมันจะเป็นปืนที่หัวร้อนขนาดไหนครับผมก็ไปดูกันเลยครับผมน้องชายแค่อันดับที่สามก็หัวร้อนแล้วนะสำหรับไอ้ spellbook เนี่ยอันดับที่สองก็หัวร้อนยิ่งกว่าหรือว่าอันดับเท่าๆกันนะผมงั้นก็ไปดูกันเลยครับผมน้องชาย โอเคผมต่อไปอันดับที่สองนะครับก็คือ bow หรือว่าแปลว่าธนูนั่นเองนะครับผมก็ไม่พ้นจากอันดับที่สองก็คือธนูนะครับก็อันดับที่หนึ่งทุกคนน่าจะรู้จักกันแหละว่าคือปืนอะไรเอาเป็นว่าอันดับที่สองว่าทำไมพี่ครับทำไมพี่ถึงให้อันไอธนูเป็นอันดับที่สองนะครับทวนเพราะว่าคือแม่งกว่าจะชาร์จกว่าจะยิงได้คือมันมันมันคือทุกคนมันเข้าใจว่าลูกมันย้อยลงไหมครับคือมันยิงยากตรงนี้ผมแล้วก็กว่าจะยิง slow กูก็ตายไปเดียวผมยิงไม่ทันเขาก็ต้องใช้จังหวะหรือว่าความพอดีโชคหรือว่าใครเก่งจริงก็ทำได้เหมือนกันนะเขาพูดเก่งจริงตลอดเลยแต่มันทำยากครับผมสำหรับไอไอเขาเรียกว่าไอปืนหรือว่าไอธนูเนี่ยคือมันทำยากจริงนะผมก็เอาเป็นว่าน้องชายลองคำนวณดูนะว่าอันดับไหนที่ว่าน้องชายคิดว่ายากสำหรับน้องชายจริงๆสำหรับพี่ก็ยากหมดเลยทุกอันที่พี่เอามานะผมจะก็พอเล่นได้แต่พี่ก็ไม่ได้เก่งอะไรอย่างนั้นนะผมก็อันว่าอันนี้อันดับที่สองนะก็คืออันดับของธนูนะผมก็ถามว่าพี่มันมันเล่นยากอะตรงๆนะใครคิดว่าธนูเล่นยากก็คอมเมนต์ได้นะผมก็คืออันดับที่สองพี่ยกให้เป็นธนูละกันนะเพราะว่ากว่าจะชาร์จกว่าจะยิงอะไรเงี้ยโอ้โหยากจริงๆแล้วแถมยุคมันย้อยอีกครับผมโอ้โห หัวรอดจริงๆกว่าจะยิงได้แต่ละครั้งนะผมโอเคงั้นก็ต่อไปอันดับที่หนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะว่าจะเป็นปืนของอะไรนะพี่ก็ทุกคนน่าจะรู้แหละว่าเป็นปืนอะไรปืนได้หัวร้อนจริงๆนะปืนอยุธยาอะไรเงี้ยโคตรหัวร้อนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะว่ามันจะเป็นปืนของอะไรสำหรับไอ้ปืนอันดับที่หนึ่งนะทุกคนก็ไปดูกันเลยครับผมน้องชายอันดับที่หนึ่งก็พ้นกับปืน musket เลยครับผมอ่านผิดอ่านถูกไม่รู้ musket สักอย่างเลยนะครับผมเป็นปืนที่แบบว่ายิงทีโอ้โหนัดเดียวตายนะแต่ว่ามันถ้าใครยิงพลาดนี่บอกเลยโคตรหัวร้อนนะคือยังไงแม่งก็แบบมึงต้องตายอยู่แล้วแบบคือมันยิงยากเดี๋ยวมันก็ต้องรอ reload มัน reload นานโอ้โหยิงพลาดอีกแล้วกูคือมันเป็นปืนที่แบบว่ายิงยิงแล้วไอ้ยิงอ่ะแต่อันเดียวใครแม่นอ่ะมันก็ได้นะผมมันก็ไม่ได้อะไรแต่ถ้ายิงพลาดนี่มึงหัวร้อนแบบจริงๆเลยนะปืนนี้ก็คือมันรอทั้งหมดไม่รู้ห้าถึงแปดที่ผมลองคำนวณดูไม่รู้ว่ากี่วิเหมือนกันนะครับสำหรับปืนใน musket เนี่ยคือมันเป็นปืนที่แบบว่า oh my god มากครับทุกคนคือเป็นปืนที่ยิงแล้วแบบมันแบบมันมันยิงมันยิงตายนะแต่ เฮ้ยหัวร้อนทุกคนใครหัวร้อนสำหรับปืนนี้ก็บอกกันได้นะสำหรับอันดับที่หนึ่งปืน musket นะครับผมเป็นปืนที่แบบว่าอ่ามัน reload นานมากๆน่าจะ reload นานที่สุดในเกมก็ได้ก็ว่าได้นะนะผมโอ้โหเป็นปืนที่แบบ คือมัน reload นานเกินน้องชายเข้าใจพี่ไหมเออพี่ก็อยากจะแบบอยากจะอันดับดูว่าปืนไหนหัวร้อนสำหรับพี่พี่ก็มีสิบปืนที่หัวร้อนสำหรับพี่ก็คือสิบปืนนี้นะน้องชายก็น้องชายลองบอกอันดับที่น้องชายหัวร้อนสำหรับปืนนั้นมาได้นะว่าพี่เต้ยครับผมหัวร้อนอันดับนี้ครับพี่ก็บอกได้นะพี่จะได้อยากรู้ว่าน้องชายหัวร้อนสำหรับปืนไหนกันมากที่สุดนะสำหรับพี่ก็เรียงตามระดับนะครับผมหนึ่งถึงสิบอันดับหนึ่งคือหัวร้อนที่สุดแล้วนะครับน้องชายโอเคประมาณนั้นเลยครับผมก็สำหรับสิบอันดับที่พี่จัดมาสิบอันดับปืน Arsenal ที่โคตรจะหัวร้อนในวันนี้นะครับผมก็เอาเป็นว่าถ้าคลิปนี้ถึงห้าร้อยไลค์พี่จะกลับมาทำคลิปใหม่แล้วกันนะสำหรับไอ้ปืนไอ้ไอ้อันดับสิบปืนนะเออก็เดี๋ยวจะมาดูว่าครั้งหน้าจะเป็นอารมณ์อะไรยังไงก็จะมาดูกันอีกทีนะว่าเราจะอันดับอะไรสำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับการจัดอันดับสิบอันดับปืนที่โคตรจะหัวร้อนใน Arsenal นะผมก็อันดับหนึ่งก็ยกให้เป็นของ musket แล้วกันนะเพราะว่ามันเป็นปืนที่แบบ เคยเป็นปืนที่โคตรจะหัวร้อนจริงๆนะน้องชายน้องชายก็น่าจะรู้ว่ามันเป็นหัวร้อนจริงๆนะไอ้ปืนเนี่ยอันดับหนึ่งเนี่ยคือมัน reload นานมากนะครับน้องชายโอเคเพื่อเป็นการเสียเวลาพี่ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าทีเดียวผมแล้วเจอกันขอบคุณที่ทุกคนดูจนจบนะสำหรับสิบอันดับปืน Arsenal ที่โคตรจะหัวร้อนในวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะผมบ๊ายบายแล้วเจอกันครับผมคลิปหน้าทีเดียวผมบ๊ายบายจุ๊บๆบายครับน้องชาย